โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 2:45 ซูเปอร์คัพของโปรตุเกสเล่นสนามกลางนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับเบนฟิก้าครับลิสบอนเนี่ยฤดูกาลที่แล้วคว้าทั้งแชมป์ลีกและแชมป์บอลถ้วยนะครับอุ่นเครื่องมา 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดก็เบียดชนะบียาร์เรอัลในเกมอุ่นเครื่องมา 1-0 นะครับรุยส์บอร์เกสกุนซือก็มีฮิเดมาสะโมริตะกองหลังญี่ปุ่นเล่นกับกอนซาโลอิกนาซิโอนะครับด้านกลางนำโดยมอร์เทนฮูมันเจโอวานี่เควนดาเปโดกอนซาเวสแนวรุกก็มีตินเกาคอลัดฮาเดอร์พวกนี้ครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่เบนฟิก้าก็เป็นรองแชมป์ทั้งรองแชมป์ลีกและรองแชมป์บอลถ้วยนะครับก็ไปเล่นในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่อเมริกามาแล้วก็มาอุ่นเครื่องนัดล่าสุดชนะเฟเนบาเช่มา 3-2 บรูโน่ลาสก็มีเสริมทีมเหมือนกันนะครับอานิโอซินวานิโคลัสโอตาเมดี้ยังอยู่เกมรับแล้วก็ไปดึงซามูเอลคาวนะครับปลากหลังตัวใหม่ชาวสวีเดนมาร่วมทีมตรงกลางไปดึงริชาร์ดลีออส27 ล้านปอนด์จากพาเมลัสน่าจะลงตัวจริงนะครับร่วมกับเรนโดเบราริโอแนวรุกก็ยังมีคาเรมอักตูโกคลูบรูมากองหน้าวันเจลิสพับลีดิสนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วในลีก 2 นัดลิสบอนเปิดบ้านชนะ 1-0 บ้านเบนฟิก้าจบ 1-1 แล้วก็ในบอลถ้วยก็เป็นลิสบอนที่ชนะ 3-1 ใน 120 นาทีก่อนเกมใกล้เคียงสูสีนะครับพี่เจตบอกว่าลิสบอนเนี่ยคือการปล่อย วิกเตอร์เยอร์เคเลสออกจากทีมไปเนี่ยเกมรุกน่าจะหายไปเยอะส่วนเบนฟิก้าดูแล้วจากการเสริมดูเสริมตัวน่าสนใจกว่านะครับเล่นสนามกลางไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบหน้าวัดใจเบนฟิก้าครับพี่เจตมองว่าเกมแบบนี้เบนฟิก้าปิดประตูแพ้ใน 90 นาทีแน่ครับไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับให้เชียร์เบนฟิก้าเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย